คุณพ่อคุณลูกขอเปลี่ยน
เขาหนักแน่นไง
ก็เพราะว่าผมไม่หนักแน่นไง ผมก็เลยเปลี่ยนไง
คุณไปไขว้เขวจากอะไรคะ
ผมไขว้เขวจากที่ผมให้ข้อมูลไปเนี่ยแล้วผมเหลือบไปเห็นสายตาของคุณบิวเนี่ยคือเขาก็ยืนแบบว่าเขายืนชำเลืองมองอยู่ตลอดเลยนะฮะนะ
แล้วตอนที่จะเปิดแคปซูลออกมานะหอมเห็นคุณกะปิอะเหลือบมองข้างล่าง
เออ
ฉะนั้นต้องเป็นฝั่งนี้แหละไม่บิวก็จิงโจ้
เออ เอาล่ะ
วัดกันไปเลยบิวหรือจิงโจ้
อืม
คู่ของคุณกะปิคือใครคู่ไหน
ใช่เลย
คนเดียวในดวงใจผมคือ คุณบิวครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีฮะ คุณบิวแนะนำตัวฮะ
คุณนภากัญญาเยี่ยมค่ะบิวอายุยี่สิบหกปีค่ะเป็นพนักงานออฟฟิศ
ฮะ
บิวตอนที่มิ่งพูดอะหน้าตากระหยิ่มยิ้มย่องใครๆก็เห็นทั้งนั้นแหละ
เออ
ใช่
อาการออกเลยอะทำไมต้องขนาดนั้นทำไมต้องขนาดนั้นฮะ อ่ะสองคนนี้เจอกันได้ยังไงฮะ
ก็ไปคอมเมนต์ บน เฟซบุ๊ก ของเพื่อนเพื่อนเขาเขาเป็นรุ่นพี่ของเราเนี่ย เหมือนรุ่นพี่เขาอกหักอยู่แล้วเขาก็ไปคอมเมนต์แล้วเราเห็นโหโปรไฟล์หล่อมาก ไปคอมเมนต์แบบว่า เจคนนี้ใครอะหน้าตาดีจังเลยอย่างเงี้ยน่ารักอะ แล้วนางก็ add มาแต่ add มาก็ไม่ไม่ไม่ทักเราไง
เออเราก็ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้ไงเราก็เลยทักไปเอง
แหม
ไม่ก็ขาดของขาดนานไงเราก็เลยก็ต้องทักไปอะไรเงี้ยพอทักไปก็รู้ว่าเขาเพิ่งอกหักมาก็เลยคุยคุยกันก็แบบดำแผลใจให้นางนางก็หายดี
รูปโปรไฟล์กับตัวจริงต่างกันไหม
โอ้โหยตอนแรกหล่อมากอุ้ย หอมดูดีอ่ะ แต่ตอนนี้
กายเหรอ
ก็มีแฟนแล้วไงก็ปล่อยเนื้อปล่อยตัวหน่อย
ก็กลายพันธุ์นิดนึง
มันมันมีเหตุผลครับ
เออเหตุผลคือ
ตอนกินข้าวเนี่ย เวลากินไม่หมด จะใครล่ะครับ ก็ผมเนี่ยแหละครับ
เราตามเก็บ
ผิดที่เราผิดที่เราไม่ใช่ผิดที่เขา
ตั้งแต่คบมามันไม่เคยพูดเลยนะพี่ว่าเอ้ยนี่เราเป็นแฟนกันนะอะไรเงี้ยเรารักเธอนะไม่มีเลย
แล้วเราได้ถามเขาบ้างไหม
โอ้ยถามมันไม่เคยพูด
เขาจะมาพูดในรายการเปล่า
เสียงเริ่มสูงแล้ว
อยากจะพูดในรายการหรือเปล่าหรือบอกเออ
ไม่รู้
คุณคบกับเขามานานแค่ไหนแล้วคุณกะปิ
ตอนนี้ก็ประมาณสองปีกว่าแล้วครับ
สองปีเนี่ยมันเพียงพอที่คุณจะพูดคำว่ารักได้หรือยัง
เออ
อ่ะดิฉันจะถามก็ได้ว่าคุณรู้สึกกับคุณบิวอย่างไร
อ่าจริง ๆ ต้องพูดตรงๆก็รักเขาอะครับ แต่ว่า เป็นคนไม่ เป็นคนไม่ค่อยแสดงออกครับ พูดไม่พูดไม่เก่ง
เออแต่เวลาเราพูดแล้วมันก็ดูหน้าหมั่นไส้เหมือนกันบางทีก็ก็ไม่ได้อยากพูดอะเนาะ
ครับผม
นี่หันมาให้เขาพูดสิ ตั้งใจพูดสิ
อ่ะหันหน้ามองกัน
กัน
กะปิ and บิวบิวตี้
ใกล้ๆสิคะคุณ
ความรู้สึกของคุณที่มีต่อคุณบิวคือ
อ่าผมรักคุณครับผม
ตอบรักเขาสิคะคุณ
ก็รักเหมือนกันนะคะ อ้วนก็รักป๊าป๊านะคะ
หอมเลยหอมเลย
ครับผม